แล้วครับวันนี้ส้มตำปลาร้าไฮโซ by ฐิฏิวรฎานะครับ เป็นส้มตำลาวดูหน้าตาครับ วันนี้ตำเป็นถาดเลย เห็นขนาดนี้นะครับ ทาน2คนเชื่อว่าหมด เพราะว่าผมชอบกินกินทุกวันบอกแล้ว แต่วันนี้มีเครื่องเคียง เป็นแหนมนะครับ แล้วแต่เราชอบเราก็มีนี่ครับ ไก่อบนะครับ สูตรคุณฐิฏิวรฎา มันแซ่บมากกินแล้วเข้ากันสำหรับคนที่ อยากทานส้มตำซึ่งวันนี้ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วก็ไม่อยากออกไปหากินข้างนอกนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำปลาร้าไฮโซ by ฐิฏิวรฎา
ยกแพ็คเลย
มีเป็นแพ็คจัดเป็นแพ็คนะครับ เพราะว่าบางลูกค้าบางท่านเขาชอบกิน ก็สั่งซื้อไปทีเยอะๆเลยขี้เกียจสั่งทีละหน่อยนะครับ วันนี้ผม หนาวก็เลยอยู่บ้านทำกินที่บ้านซึ่งกินทุกวันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ
ชิมให้ดูหน่อยค่ะว่าแซ่บไหม
ชิมให้ดูจริงๆแล้วมันก็แซ่บอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องบอกเลยว่าแซ่บนี่นะครับ เอาคำใหญ่ๆ
ไก่ด้วย
ไก่ด้วยนะครับ บอกเลยแซ่บมากถ้าใครอยากลองนะครับ ก็ช่องทางการจัดจำหน่ายก็ สอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ